ขั้นตอนเฮ็ดน้ำบักนาวไว้ถ้ากินโดนๆเฮ็ดแบบนี้ค่ะน้ำบักนาวบ่ขมแน่นอนล้างบักนาวให้สะอาดเรียบร้อยแล้วต้มน้ำร้อนเดือดๆเทลงเลยค่ะเทไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีเปลือกบักนาวเปลี่ยนสีตักออกค่ะแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อแม่ดวงเอาไปล้างตักออกจากน้ำร้อนน้ำอุ่นของเฮาเรียบร้อยแม่นบ่ไปเอาน้ำธรรมดามาแล้วก็เอามาล้างล้างแบบนี้ล่ะค่ะล้างทำความสะอาดซาวๆๆออกซาวออกให้ไปสะเด็ดน้ำเอาออกไปเลยค่ะล้างแบบนี้ล่ะรับรองว่าน้ำบักนาวบ่ขมแน่นอนผู้ใดมีบักนาวหลายๆช่วงนี้เฮ็ดจั่งซี้ไว้ค่ะเก็บไว้ถ้ากินโดนๆหลังจากนั้นซาวน้ำบักนาวออกมาเรียบร้อยแล้วล้างให้มันสะอาดแล้วแม่นบ่เฮาก็สิเอามาหั่นหั่นแบบนี้ถ้าผู้ใดมีแนวกดบักนาวแนวบีบบักน้ำบักนาวแนวคั้นน้ำบักนาวดีแรงเด้อค่ะแม่ดวงบ่มีแม่ดวงก็สิหั่นเอาแบบนี้แล้วก็สิบีบเอาแต่น้ำบีบเอาแต่น้ำแล้วเราก็เอามากรองเอ่อกรองแบบนี้ล่ะค่ะกรองตักต้องซ้อนห่างๆจักหน่อยหลังจากนั้นแล้วบีบเรียบร้อยเบิดแล้วแม่ดวงก็สิเอาตองซ้อนถี่ๆมากรองแบบนี้พี่น้องก็สิได้น้ำบักนาวสะอาดสะอาดเก็บไว้ถ้ากินข้ามปีเอาเข้าไว้ในช่องฟรีซก็ได้เด้อค่ะเด้อเฮ็ดจั่งซี้ล่ะแม่ดวงซื้อบักนาวมาสามกิโลกรองออกมาแล้วเฮ็ดออกมาแล้วได้ขวดครึ่งค่ะพี่น้องค่ะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งดีดีเด้อค่ะ